มาลุ้นกาชาปองกันนะครับ ก็เป็นตัว Panasonic Lumix นะฮะอันนี้จะเป็นตัว เอฟ เอ็กซ์ เจ็ด กับ จี เอส ห้า มาดูว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับ อันนี้เองเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย เยนอ่ะ ก็หยอดไปเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า นะฮะ ลองดูครับว่าจะได้ตัวไหนมี เอส เก้า ด้วย ก็อยากได้ เอส เก้า อยู่เหมือนกันนะ จะได้ เอส เก้า ไหมนี่มาแล้ว Lumix นะฮะเข้ากับตัวกล้องเลยวันนี้ นะครับ เห็นไหมใช้ตัวนี้เป็น เอส วัน อาร์ Mark ทู แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ฮะไปลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร โอเคมาแกะดูกันครับว่าเราจะได้เป็นอะไร อ่า เปิดมาแล้ว ตาดา ออกมาแล้วครับ เราได้เป็นตัว เอฟ เอ็กซ์ เจ็ด นะฮะ นี่ ก็จะมีโบรชัวร์อยู่อย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็ได้เป็น สีเงินนี่